สวัสดีครับนี่คือที่พักของเราในค่ำคืนนี้นะครับ จะพาท่านชมนะครับบรรยากาศ นะครับก็จะเป็นบรรยากาศที่อยู่ในป่าในเขานะครับ เห็นบรรยากาศไหมครับ ท่ามกลางขุนเขา ที่นอนเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดินเข้ามานะครับ เห็นว่าจะเป็นเต็นท์นะครับ เต็นท์ <laughs> เป็นครับ open air นะครับท้องฟ้านะ ดูครับเราจะที่อาบน้ำสวยไหมครับ <laughs> ที่อาบน้ำนะครับ นะกลาง อะไรนะครับนะ อันนี้คือห้องนอนของเรา จะเป็นกระโจม <laughs> นะครับก็โอเคนะครับ ท่ามกลางอ้อมกอดของขุนเขานะครับ ก็ เอาให้ดูก่อนนะครับ นี่คือ ที่อาบน้ำนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางอ้อมกอดของขุนเขา นะครับดูวิวนะครับ นะครับ ด้านล่างผมนะเห็นไหมจะมีทางลำธารน้ำนะครับเห็นไหมเป็นลำธารน้ำไหมครับ เราต้องขับรถข้ามคลองนี่มาครับนะวันนี้ BM ผมขับข้ามแม่น้ำลุยคลองเข้ามานะครับเพราะทางเข้ามีทางเดียวนะครับ โอเคแต่ก็เห็นวิวทิวเขาด้านนอกไหมครับตอนนี้เขาอยู่ท่ามกลางขุนเขา นะครับรีบถ่ายก่อนครับแดดกำลังมีนะครับ เดี๋ยวมืดน่าจะเย็นนะอากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ ให้ดูนะครับ นี่คือที่พักของเรานะครับ คืนนี้เราก็จะคงต้องกินอาหารกันในเต็นท์นะครับ ในเต็นท์ ก็จะมีการย่าง มีเตาบาร์บีคิวให้นะครับก็เป็นสเต็กเน้นเป็นสเต็กนะครับ ก็นะครับ ห้องนอนเราเห็นไหมครับ มีมุมอาบน้ำเป็นไงเข้าท่าไหมครับ <laughs> นะครับโอเค นะ หนีชีวิตในเมืองกรุงนะวันนี้เราอยู่ท่ามกลางอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ ให้ดูอีกรอบนะครับ ดูวิวข้างล่างอีกทีนะครับ ผ่านทายอดไปมีแม่น้ำ ถนนที่เราวิ่งมาไหมครับ มันต้องวิ่งผ่านคลองนะครับ มีบางช่วงที่ต้องวิ่งข้ามคลองนะครับ รถ BM เนี่ยแหละครับ <laughs> วิ่งข้ามคลอง ลุยคลองเลยครับแต่เป็นลำธารเล็กๆนะครับ โอเค นะครับ จบแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ